สวัสดีจ้าเพื่อนๆสุขุสุคน พามาเบิ่งหิมะจ้าหิมะตกวันนี้ หิมะตกตอนนี้ ตกตั้งแต่เมื่อคืน ตกตั้งแต่เมื่อคืน เพื่อนโกมบ้านเพื่อนตกบ่ ตกยังบ่ทันได้หลาย อันนี้จะเป็นสนาม สนามไอ้เอาไว้ให้เด็กน้อยแล่นเล่น ตกยังทันได้หลาย เป็นละอองละอองคือฝนตก เสียงรถแล่น อยู่ใกล้ถนนใหญ่ รถไฟ พามาเบิ่งหิมะจ้า พามาเบิ่งหิมะ มื้อนี้หิมะตก ตกตั้งแต่เมื่อคืน ตกตั้งแต่เมื่อคืน ตอนนี้ก็ตกอยู่แต่ว่าตกบ่หลาย หนาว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  หลังคาโรงจอดรถ หนาวลมพัดนำ เสียงนกร้อง นกมันบ่หนาวบ่ เบิ่งนกไอ้ นกพิราบอยู่ข้างบนไอ้สายไฟ เสียงนกกระจิบมันร้อง เล่นหิมะเฉย บ่หนาวเลย ชมรถไฟค่ะ รถไฟ รถไฟบรรทุกสินค้า